สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะนำกำหนดการโอนเงินสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 40 ในรอบใหม่มาฝากกันค่ะ ว่าจะได้รับเงินกันวันไหน ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ
บอกว่าขอให้สรุป วันโอนเงิน คนสมัครใหม่ ว่าจะได้ตัวอะไรขึ้นมาว่าจะโอนเมื่อไหร่ครับ อันนี้ท่าน
อ๋ออันนี้คือประเด็นปัญหาของ19 จังหวัดที่เราให้สมัครภายในวันที่ 4 ถึงวันที่ 24 สิงหา
ครับ
ครับครับ
แล้วส่วนมากจะไปในเคาน์เตอร์เซอร์วิสใช่ไหมคะ บางคนสมัครผ่าน
อ่า
Shopee และจ่ายเงินผ่าน Shopee อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
อันเนี้ยเรากำลังเรียกข้อมูลจากหน่วยบริการ
ครับ
service ของเราเนี่ยมาประมวลผล น่าจะไม่เกินวันที่
อ่า
15 ที่เราจะสามารถประมวลผลเสร็จแล้วก็จะโอนเงินให้ค่ะ รอบต่อไปเนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อ
หลังจากที่ทางประกันสังคมได้ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ทั้ง 29 จังหวัดสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ เมื่อเข้าไปเช็คแล้วก็จะมีทั้งกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับสิทธิ์ ทีนี้ก็เลยมี 2 คำถามเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ก็จะถามว่า เอ๊ะแล้วเราจะได้รับเงินเมื่อไหร่ แต่สำหรับคนที่ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะถามมาว่า เอ๊ะเราทำถูกต้องทุกอย่าง แต่ทำไมเราไม่ได้รับสิทธิ์ คลิปนี้นายก็เลยจะมาแจ้งนะคะสำหรับคนที่ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ให้ลองเช็คดูก่อนนะคะว่าเราได้สมัครและจ่ายผ่าน Shopee Pay หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ทางประกันสังคมนะคะ ได้แจ้งมาว่าปัญหาของ 19 จังหวัดที่เปิดโอกาสให้สมัครภายในวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม ส่วนมากคนที่สมัครจากเคาน์เตอร์เซอร์วิสตรงนี้จะไม่มีปัญหาก็จะได้รับสิทธิ์กันไปเรียบร้อย แต่ส่วนคนที่สมัครผ่านทาง Shopee Pay แล้วก็จ่ายเงินผ่านทาง Shopee Pay อันนี้ก็คือทางประกันสังคมเขากำลังเรียกข้อมูลจากหน่วยบริการ service มานะคะ เพื่อนำมาประมวลผล คาดว่าก็น่าจะไม่เกินวันที่ 15 ก็จะเสร็จสิ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครก็ตามที่สมัครผ่าน Shopee Pay ให้รอดูก่อนแล้วก็ทยอยเช็คสิทธิ์เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครผ่านสิทธิ์ก็จะกลับเข้ามาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นให้เราทยอยเช็คสิทธิ์ดูจนถึงวันที่ 15 ซึ่งทางประกันสังคมคาดว่าทุกอย่างน่าจะประมวลผลเสร็จ และก็เลยนำมาซึ่งคำตอบของคำถามที่ว่าเมื่อไหร่เราจะได้รับเงินตรงนี้นะคะ นั่นก็คือเมื่อประมวลผลเสร็จทุกกลุ่มเรียบร้อยแล้ว ทางประกันสังคมก็จะทำการโอนเงินให้หลังจากนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่า น่าจะโอนให้ทุกคนได้หลังจากวันที่ 15 กันยายนนะคะ แต่ส่วนจะเป็นวันไหนนั้น เดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบก่อนใครที่นี่เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ